กดติดตามให้ถึง 200 ด้วยนะครับ
โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD ไม่ใช่ อยู่กับผมชาว RUN ZEEDZAD ชาว Free Fire ชาว Roblox ชาวนู่นชาวนั่นชาวนี่ ชาวนาไปเลยนะ โอเคก็นี่เป็น EP 2 สำหรับเกม Find the Marker นะครับ ตามหา อะไรนะ ตามหา marker นี่เจออีกแล้ว อันนี้เป็นสีเหลือง Yellow Marker นะครับผมอุ้ย เราก็จะตามหากันไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกมันสนุกมากเลยนะ จริงๆมันดูเป็นแบบ map ตามหา ตรงนี้มีบันไดใช่ไหม ใช่ ตรงนี้เป็นบันได ผมติด อ๋อนี่ มีอะไรอีก เหมือนจะมี ฮะ อันนี้ผมร่วงลงมาแล้วผมเจอเลยอะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหากันอีกดีกว่า ตรงนี้เหมือนจะมีบันไดอะไรสักอย่าง นี่ อันนี้เป็น gray marker หรือว่า marker สีเทา นะครับ มีอะไรอีกอะมีแอบอยู่ นี่ โอ้โห โคตรเนียน อันนี้สีอะไร เท็ดอ๋อ เหมือนโดนมัดอยู่นะ เฮ้ย เราต้องช่วยเขาโดยการจับเขามามัดอีกทีหนึ่งไม่ใช่ เพื่อ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อะไรนั่นอะขาวๆ เหมือนจะเป็น น่าจะต้องเป็น marker แน่ๆ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่เก็บอะ หรือว่ามันไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่แล้วมั้ง ใช่ผมคงเก็บไปได้ เราได้เพิ่มมาอีก เท่าไหร่ไม่รู้ ปลากวนนะมันดูยากมากเลยอะแต่ผมยังไม่ลองเลย เดี๋ยวเราไปในนี้ก่อนแล้วกัน ที่เราค้างไว้ EP ที่แล้ว ปลาถั่ว เรามาปลาถั่วกันดีกว่า นี่อุ้ยเพื่อนตายนะครับ อันนี้เราเก็บไปแล้วใช่ไหม เราเก็บไปแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย อะไรนี่ อันนี้ไง อ๋อ มันมีปากกาสีแดงอยู่ เรียบร้อย lava jump marker แล้วเราก็ฆ่าตัวตายเลย เดท <laughs> ใส่ sound speedrun ตื้อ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  ไม่ใช่ อันนี้ อันนั้นก็จะเป็น เดี๋ยวเราไปลองเล่น parkour นั้นดีกว่า ว่าผมจะทำได้ไหม ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้นะ เฮ้ย ฮะโคตรเนียนอะ มาแอบเล่นตรงนี้เนี่ย snow marker เอาอันไหนก็ snow marker เอ้ามีสองอันเลยเหรอ โอ้โห อันนี้อะไรอะ Die button ตายทำไมอะ ตายทำไมอะ โอเค ไม่ได้นะ ช่างหัวมัน <laughs> เฮ้ย ปากกาอะไรอะ ปากกาสีดำ Marker for the black best place เหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่ I don't know I don't know one of the developer เหรอ stay out อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออก Hill Lock อะไรสักอย่าง อ๋อ นี่เรามาโผล่ตรงนี้เหรอ เราได้มากี่อันละ เราได้มา31อันแล้ว เรียบร้อย31อัน อันนี้ขึ้นมาไหนเนี่ย เหมือนจะขึ้นมาตรง ไหนสักตรงหนึ่งนี่ล่วงโชว์ไปหนึ่งดอก มันมีตรง อุ๊ย นั่นใคร Is dream ไม่ใช่ เฮ้ย ใครอ่ะ ตัวอะไรนี่ ยูหูไม่ถึง ขึ้นไงอ่ะ ขึ้นไปต้นนั้นยังไง โอเคนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมรู้สึกผมโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้ ผมไปเหยียบอะไรมัน Missing take to marker เฮ้ยโคตรเท่เลย โอเคมันไม่ถึงอ่ะ นะ เก็บยังไงอ่ะ ยากจังเลย โอเคงั้นเรา ไปที่อื่นดีกว่า เหมือน EP ที่แล้วใช่ไหมเหมือนผมจะ บอกว่าผมกลัวไอ้ถ้ำนี้ใช่ไหม มาเดี๋ยวเราจะรวบรวมความกล้าของเราทั้งหมด มา ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก ไอ อ๋อเหมือนเราต้องกดปุ่มอะ ผมกดไปแล้วนึง อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี ห้องนี้ ห้องอะไรเนี่ย อ๋อนี่ผมได้ อะไรสักอย่างอุ้ยตกใจหมดเพื่อนเอ้ย แล้วไปตรงไหนอีกอะ ไม่เห็นมีเลย โอ้ตรงนี้อุ๊ยอุ๊ย อ๋อ อ๋อตัวเดิมนี่ นี่มีอีกตัวหนึ่ง มาลูน marker ตรงนี้ก็มีตัวหนึ่ง ตรงนี้เป็นเหมือน marker seed the fulin เหรอ น่าจะใช่ โอ้มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนี่นะ โอเคก็ถ้ำนี้ก็มีประมาณนี้ แล้วก็จะมีไอ้ตรงนู้นอีก เป็นเหมือนที่ผมเจอไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่เต่า ไข่อะไรสักอย่าง นะ ที่เราไปเจอกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ตรงนี้ แล้วผมก็ เราจะมาสำรวจกันนะ EP นี้ มีปุ่มให้กด มีใครรู้ยังอ่ะ เดี๋ยวผมถามก่อน What is this? What is this man? What is this man? <laughs> นี่มันอะไรกันนะ What is this man? Yo, what's up, bro? What is this? เหมือนเขากำลังด่าพ่อล่อแม่กันอยู่นะ ในคอมเมนต์ <laughs> ขึ้นอะไรกันมาเต็มเลย โอเคผมไม่รู้นะ ไปดีกว่า ถ้ำนี้ไม่มีอะไร อาจจะมีแต่ผมไม่รู้ เราก็ขึ้นตามมา นี่เป็นบันไดปากัว มาไหม ว้า เรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมได้ speedrun ขึ้นมาเรียบร้อย เจอ marker อะไรเอ่ย pink marker แล้วเหมือนจะมีบันไดอีกด้วย ไป ขึ้นไปต่อ เหมือนจะสุดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มีคำอะไรอยู่ อะไรอะ Popcorn was here อะไร ป๊อปคอร์นอะไร ไม่ได้หิวป๊อปคอร์นเลย เกี่ยวอะไรกับป๊อปคอร์นเนี่ย คนสร้าง นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหม นั่นน่ะ เนี่ยนั่นน่ะ เห็นปะ มันมี marker อุ๊ย อ๋อ นี่มันมีบันไดตรงนี้นี่ มันน่าจะขึ้นไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะ เฮ้ย แต่มันจะถึงเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่ถึง ว้าว ว้าว มันไม่ถึงอะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูเพื่อน เฮ้ย อ๋อ นี่ถึงละ อ้าว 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 อยู่ดีๆก็ล่วง เฮ้ย เกมดี โอเค ไม่ต้ององไม่ต้องเอามาละฮะ ยากเหลือเกิน ไปละ ลง อันนี้ผมเก็บไปหรือยัง อ่ะ นี่ขึ้นได้ละ อะไรเนี่ย Alex Dale Des This when he was 1 เฮ้ย ได้แล้ว นี่ Temple Marker เหมือนอันข้างในนั้นเลย ได้แล้วนะ Temple Marker เฮ้ย ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีอะไรอยู่ นี่ทำไมมันลงได้ นี่ทำไมมันลงได้ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง หรือมันไม่มีวะ นี่ไงทำไมจะไม่มี นั่นน่ะ เห็นปะท่านผู้ชม เมื่อกี้ตรงไหนนะ ข้างบนนี้ใช่ไหม มันต้องมีอะไรสักอย่าง ผมว่าไอ้เก็บตัวอันนี้ได้แล้ว น่าจะเก็บเขาได้ อย่าง เดี๋ยวเราทักทายกับเขาใหม่ help เป็นอะไร เอาอีก เอาอีก เราช่วยเขาไปแล้วนี่ เราช่วยเขาไปแล้ว คืออะไรอ่ะ ตรงเนี้ยมันมีอันนึงอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหม <laughs> ทำไมผมดูล่วงลงไปโง่ๆเลยวะ <laughs> เฮ้ยยากจริง อันเนี้ย ตรงนู้นเหมือนมีเกาะอะไรด้วยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เรียบร้อยได้ green marker แล้ว yes ยูฮูได้แล้วได้แล้ว มีตรงไหนอีกอะที่เรายังไม่ได้ไปเก็บ ตรงนู้นยังไม่ได้เก็บนะ เดี๋ยวรอคลิปตามหานี่ผมว่าน่าจะมีหลาย EP น่าดู ดูจากทรงแล้ว เหมือนผมเห็นคนเข้าไปในปราสาทนี้ เมื่อ EP ที่แล้ว เขาเข้าไปทำไมกัน ไป นี่ไง เรียบร้อย Red Marker เฮ้ย เราเจอไอ้นี่อีกแล้ว ซูมหน้าจอใกล้ๆแล้วกันนะ ท่านผู้ชมดู แนวนี้ไปนะครับ ผมล็อกไว้อยู่ โอ้โห นี่เรียบร้อย เหมือนเป็น Ghost Marker หรือว่า Marker ผีนั่นแหละ ประมาณนั้น อันนี้อะไรอะขึ้นเหรอ มีบันไดไหมอ๋อนี่ ขึ้นไปไหนอะขึ้นไปทำไม อ๋อ เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยเหรอ โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ โอเค ไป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  ตามเขาไป โอ้โห คนสร้างนี่สร้างเยอะจริงนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ B Way of Bonsi Liu Pes and the water ใบบัวกับน้ำเหรอ ใช่ไหม ทำไมใบบัวกับน้ำเป็นไรอ๋อกูตาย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  <laughs> ใบบัวกับน้ำเป็นเราตายนะ ดูเพื่อนดิ <laughs> ดึงมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราดึงมาตรงนี้ เรียบร้อย เสร็จเลยผมบอกเลย เสร็จแน่นอน เรียบร้อย อะไรอะ ไฟ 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 fire fire ไฟ marker อะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาเจอง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็เจอเลย อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นนะ นี่ผมได้มาเยอะมากเลยนะเนี่ย อันนี้ขึ้นไปไหนอ่ะ งั้นเราขึ้นตามไปแล้วกัน ผมไม่รู้ไปไหน แต่ขึ้นตามไปก่อน อู้ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นเชือกฮะ ลงมาที่ไหนเนี่ย อู้ ตัวบาล่มเลย นี่เก็บ dragon marker และไข่มัน อันนี้ไข่มันใช่ไหม dragon marker คนสร้างนี่ก็สรรหาคิดเนาะ <laughs> ไป ขึ้นไป เชือกยาวแท้กันอยู่ตรงนี้ อันนี้เรียน อันนี้อะไรอ่ะ เห็ดฟ้าเหรอ แล้วนั่งทำไมอ่ะ ไปไหนอ่ะ อุ้ย มีตัวอยู่ข้างบน ท่านผู้ชม ขึ้นไง อุ้ย ตรงนี้มีอะไรอีก ว่าผมติดอะไร อันนี้อะไรนี่ อะไรนี่ ตัวอะไรนี่ เก็บ เก็บ เอาเก็บไม่ได้อีกอ่ะ เอางั้นคุยก่อนนะ Hi Can I correct you อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก อ่านไม่เห็น อะไรอ่ะ เก็บสิเก็บ อ๋อ หากท่านต้องการเก็บค่า ท่านต้อง อยู่ก็ถ้า for find 10 coin 10 coin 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 โอ้ ตรงนั้น ตรงนั้น ฮะ อ้าว แค่เดินผ่านผมได้เลยเหรอเนี่ย โอ้ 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 ตรงนี้มีเหรอ เฮ้ย ทำไมมันเนียนจังวะ โอ้ แต่ผมเก็บไปแล้ว เอายัง พาวินเกล marker อะ นี่ marker ท่านผู้ชม torch marker โอ้โห โอ้โห โคตรเนียนอ่ะ มีขยอยตรงไหนอีกไหม หรือผมครบแล้ว ลุง ขยอยผมครบหรือยัง ผมเก็บนานแล้วนะ ครบยัง ขาด2อันอยู่ไหนวะ อ๋อ ข้างบนต้นไม้อันหนึ่ง ผมเก็บไม่ได้ เอ้ย มันขึ้นได้ไง มันขึ้นยังไงอะ บอกผมที ผมอยากเก็บขยอย ชึบได้แล้ว เรียบร้อยมาเรากลับเซิร์ฟกันดีโอ้ ผมหาไปเยอะมากเลย ใน EP นี้ นะครับ อันนั้นมันไปยังไงอ่ะ โอ้ เยอะจริงๆ เฮ้ย อาหา นี่ไง อ๋อ นี่ โยโย่เย้ เย้ อ๋อ ให้เราเป็นเหมือนลูกกิ้งอะไรสักอย่าง เย้เย้ อือ โอ้งั้น เดี๋ยวผมขอทำการเล่นอันนี้ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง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 สวย โอ้โหโคตรเนียนอะ ได้แล้ว polka dot maker maker marker หลอนละ คุณผู้หญิงคนนั้นเข้าไปยังไง เหมือนมันจะมีทางอะไรตรงนี้ นี่ไง มี marker ด้วยอันนึง อันนี้อะไร Dark Green Marker ส่วนนี้เป็นท่อระบายน้ำ นี่มาอีกอันนึงละ อันนี้อะไรเอ่ย Tangle Marker เหรอ อ่าฮะ มันลึกลับซับซ้อนจริงๆ Platinum marker มีตรงไหนอีกไหม เก็บไปแล้ว โอเค ก็ ผมได้ว่ายน้ำ มาแล้ว ขึ้นสิ แล้วคุณผู้หญิงก็อ๋อ โอ้โห นี่ถ้าเพื่อนไม่เข้ามานี่ผมไม่รู้นะเนี่ย อันนี้จริง อันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เหมือนผมจะเห็นเส้นอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราลองอันนี้อีกอันหนึ่งอีกทีหนึ่ง ข้างในนี้มี Ghost Marker อยู่ ผมเก็บไปแล้ว อ๋อนี่ อ๋อนี่ไง อ๋อทางไปมันคือทางนี้ โอเคผมจำได้แล้ว ผมยังเก็บ marker อันนั้นไม่ได้เลย โอเคนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า